สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้ลมเปลี่ยนทิศเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้โมเมนตัมที่ดีกลับเข้ามาสู่ตลาดหุ้นอเมริกาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ จากที่ขาดทุนไป 2 อาทิตย์ติดนะครับ ตอนนี้ตลาดค่อยๆนำกำไรกลับคืนมาแล้วนะครับ all time high ไป แล้วก็ย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ ทีนี้มันก็เข้าสู่คำถามว่าแล้วมันจะมีหุ้นที่ถูกเหลืออยู่บ้างหรือเปล่าณตลาดตอนนี้ แต่ตลาดหุ้นถูกและดีไม่พอนะครับ เพราะว่าเราจะเก็บยันเกษียณ มันจะต้องถูกดีแล้วก็มั่นคงด้วยนะครับ episode นี้มันแน่ๆครับ จะแยกออกเป็น 2 part ด้วยกันนะครับ วันนี้จะมาหาหุ้นที่ถูกที่สุดในตลาดหุ้นอเมริกานะครับ แต่ว่าเราไม่เอาหุ้นกะโหลกกะลา หุ้นเล็กๆ หุ้นย่อย penny stock ไม่เอานะครับ เราจะต้องเอาหุ้นที่อย่างน้อยๆอยู่ในตลาด S&P 500 นะครับ เพราะว่าเขาการันตีความใหญ่และความมั่นคงระดับหนึ่งนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยนะฮะก็ติดอยู่ใน 500 บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในตลาดหุ้นอเมริกานะครับ มันก็จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนอย่างพวกเราได้ในระดับหนึ่งนะฮะ เครื่องมือนะครับที่จะวัดความถูกแพงสกรีนแรกเลยก็คือการวัดด้วย PE นั่นเองนะครับ แต่ว่าเราจะใช้ในส่วนของที่เป็น forward PE นะครับ เราไม่ใช้ PE ปกติหรือว่า trailing PE นะครับ forward PE ที่เราจะใช้ก็คือเป็นราคาหารด้วยกำไรที่คาดว่าจะได้ในอนาคตนะครับ เรามาดูกันเลยครับว่าตลาด S&P ตอนนี้นะครับ PE แล้วก็ forward PE ในหุ้นรายตัวนี้ไปถึงไหนกันแล้วนะครับ เราไปดูกันที่ PE ของ S&P 500 กันก่อนนะครับ S&P 500 ตอนนี้แพงหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับ ด้วยตารางนี้ครับ ก็ค่อนข้างแพงนะครับ อยู่ที่ 34 เท่าเลยนะครับ นะครับ มันค่อยๆขึ้นมานะครับ มาดูนี่เลยนะครับ เราอยู่ในจุดที่สูงที่สุดนะตอนนี้เลยนะครับ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเฮ้ยมันยังจะมีหุ้นที่ถูกอยู่หรือเปล่า แล้วก็อุตสาหกรรมไหนยังถูกบ้างนะครับ หรือหุ้นรายตัวที่พอจะจับต้องได้นะครับ หมายความว่านักลงทุนยังไม่สนใจมาก แต่ไม่ได้หมายความว่าหุ้นตัวนั้นไม่ดีนะครับ อาจจะมีโมเมนตัมเขาที่เป็นขาลง แต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วนะฮะยังสามารถที่จะไปได้ต่อครับ หุ้นที่ดีพื้นฐานดีนะครับ อาจจะมีข่าวร้ายขึ้นมาทำให้ราคาลงไปบ้างนะครับนักลงทุนก็ panic sell บ้าง แต่ว่าถ้าตัวไหนที่มันดีจริงๆนะครับ มันก็ต้องรอเวลาให้มันกลับมานะครับ เขาจะกลับมาได้เองนะครับ ต่อไปเราไปดูภาพรวมๆของ forward PE ของ S&P 500 กันเลยครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ S&P 500 นะครับ ที่วัดด้วย forward PE นะครับ คือตอนนี้นะครับเรามองด้วยสายตานะครับ เราก็รู้เลยว่า โอ้โห ตลาดตอนนี้มันแพงจริงๆนะครับ อย่างที่เราวัดกันด้วย PE มาเมื่อสักครู่นะครับ ก็ไม่ควรจะเกิน 15 นะครับ ก็จะถือว่าโอเคนะครับ ที่เห็นเป็นสีเขียวอ่อนสีเขียวเข้มนั้นก็คือยิ่ง PE ต่ำเท่าไหร่ก็จะยิ่งเขียวมากขึ้นนะครับ กลับกันถ้ายิ่งแดงมากเท่าไหร่ก็คือหุ้นมันแพงมากนะครับ part แรกจะบอกเลยว่าหุ้นที่ถูกที่สุดของตลาด S&P 500 คือหุ้นอะไรบ้าง และหนึ่งในนั้นนะครับ เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะครับ ดูให้จบคลิป มีอยู่ตัวหนึ่งที่ แนะนำเลยนะครับ อยู่ในตัวที่ถูกที่สุดน่าสนใจมาก ซึ่งผมยังไม่เคยรีวิวธุรกิจนี้มาก่อนด้วยนะครับ รอติดตามชมนะครับ แต่ก่อนจะไปนั้นก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆ เพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ ผมจะค่อยๆรีวิวคร่าวๆไปนะครับ ว่าตอนนี้อุตสาหกรรมตัวไหนถูกบ้าง แล้วก็หุ้นรายตัวนั้นตัวไหน PE เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราจะไม่สนใจสีแดงเลยนะครับ วันนี้เราจะมาว่าด้วยหุ้นที่ราคายังจับต้องได้ณเวลาที่ตลาดกำลังแพงอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งเราเน้นไปที่สีเขียวเท่านั้นนะครับเซมิคอนดักเตอร์นะครับที่ถูกอยู่ยังมี Intel ครับ ตอนนี้ PE อยู่ที่ 12.2 เท่าเท่านั้นเอง เวลาดูนะครับ 54 นี่คือราคานะครับ แล้วก็ถัดจาก 54 12 นี่คือ forward PE นะครับ ตัวที่ 2 ของกลุ่มนี้นะครับก็คือ Micron นั่นเองนะครับ เพิ่งจะเริ่มจ่ายปันผลเป็นเดือนแรกด้วยซ้ำนะครับ ต่อมาเลยครับ Sector Communication Service พวกสื่อต่างๆนะครับ โทรคมนาคม ในหมวดของ Entertainment นะครับ มีอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ Viacom นะฮะ เป็นช่องของ CBS ก็เป็นช่องเกี่ยวกับ media ต่างๆนะฮะ ช่องทีวี แล้วก็เป็น partner ของ Paramount Pictures ด้วยนะครับ อีกตัวนึงก็คือน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ช่อง Discovery นั่นเองนะฮะ ลงมาครับ Telecom Services นะครับ Verizon กับ T ตอนนี้ถือว่ายังถูกมากๆนะครับ โดย PE Verizon อยู่ที่ 10 นะครับ แล้วก็ T อยู่ที่ 8 เท่าเท่านั้นเองนะครับ แลบมานิดหน่อยนะครับ ก็เป็น Lumen นะครับ Technologies อุตสาหกรรมรถยนต์นะครับ GM ครับผมอยู่ที่ 7 เท่า แล้วตามมาด้วย Ford นะครับอยู่ที่ 7 เท่าเช่นกันนะครับช่วงนี้ดูเหมือนจะเรียกเงินจากนักลงทุนค่อนข้างได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับต่างจากปีที่แล้วแล้วมานะครับที่ดูเหมือนว่าจะถึงจุดอิ่มตัวนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะฮะประธานาธิบดีโจไบเดนได้สนับสนุนให้สร้างรถที่เป็น EV นะครับพลังงานทดแทนด้วยแบตเตอรี่แทนน้ำมันนะครับค้าปลีกครับ Best Buy นะครับที่เพิ่งรีวิวไปครับค้าปลีกเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแล้วก็อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆ IP นะครับ International Paper Company นะครับหุ้นที่ผลิตแพ็กเกจต่างๆนะครับแล้วก็ส่งให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon ด้วยนะครับของบรรจุภัณฑ์นะครับสำหรับส่งต่อไปให้ลูกค้านะครับซึ่ง PE นั้นอยู่ที่ 10 เท่าเท่านั้นเองนะครับผมเมื่อกี้ลืมไปครับ IBM นี่ก็น่าสนใจครับอยู่ที่ 11 เท่าเท่านั้นเองนะครับราคา 136 เหรียญลงมาด้านล่างเลยครับก็รู้เลยว่า sector Financial นะครับเป็น sector ที่มีหุ้นราคาที่ถูกอยู่มากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับหลาย ๆ อุตสาหกรรมนะครับ sector ที่น่าลงทุนที่สุดนะครับโดยที่พวกแบงก์ใหญ่ ๆ นะครับยังเป็นอะไรที่เข้าลงทุนได้ เพราะว่า JP Morgan หุ้นระดับโลกนะฮะอยู่ที่ 13 เท่าเท่านั้นเองนะครับตามมาด้วย Bank of America ใกล้เคียงกันเลยนะฮะรวมถึง Wells Fargo แล้วก็หุ้นสี Citigroup นี่อยู่ที่ 9 เท่าเท่านั้นเองนะครับ Goldman Sachs นะครับก็อยู่ที่ 10 เท่า AIG ของ Warren Buffett ก็อยู่ที่ 10 เท่าเช่นกันครับหุ้นแบงค์นะครับที่เป็น Regional ที่อยู่ตามรัฐของอเมริกานะฮะก็ยังที่จะถูกอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น PNC USB Bancorp PE ก็ยังถูกอยู่นะครับสามารถเข้าลงทุนได้ รวมถึงหุ้น Insurance นะครับก็ยังเป็นกลุ่มที่ถูกหมดเลยครับ Insurance นี้สามารถเข้าลงทุนได้นะครับไปที่ sector Healthcare ครับยังพอมีที่จะลงทุนได้นะครับก็นำมาด้วยกลุ่มหุ้นใหญ่ที่สุดเลยนะครับกลุ่มนี้คือเป็นกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มหัวตารางเลยนะฮะ Pfizer ครับยังลงทุนได้นะครับ PE อยู่ที่ 12 เท่าเท่านั้นเองนะครับ Merck นะครับ 11 Bristol นะครับอยู่ที่ 7 เท่านั้นเองครับและที่แนะนำก็คือ AbbVie ครับตอนนี้กำลังเป็นช่วงขาลงของ AbbVie เลยนะครับอยู่ที่ 7 เท่าเท่านั้นเองนะครับบ่งบอกได้ว่า AbbVie นี่จะทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับเลย PE อยู่แค่ 7 เท่าเท่านั้นเองนะครับลงมาข้างล่างครับค้าปลีกที่เป็นยานะครับ CVS ก็แค่ 10 Cigna อยู่ที่ 9 เท่าเท่านั้นเอง courier ส่งของนะครับ FedEx ครับอยู่ที่ 9 เท่าครับ Industrial ที่เป็น Aerospace Lockheed Martin ครับ 12 เท่าเท่านั้นเองนะครับ Northrop อยู่ที่ 13 นะครับ Energy ครับส่วนมากยังถูกหมดนะครับในกลุ่มพลังงานตรงนี้นะครับ Exxon Mobil 11 นะครับไม่ต่างจาก Chevron ที่อยู่ที่ 12 เท่าครับพวกหุ้นสีเขียวนะครับที่น่าสนใจจะอยู่ใน part ที่ 2 นะครับเพื่อนๆรอติดตามกันดูนะครับมีหุ้นไหนที่ผมจะแนะนำบ้างนะครับแต่ part แรกนี้เรามาดูกันเลยครับว่าหุ้นตัวไหนนะครับเป็นหุ้นที่ถูกที่สุดใน S&P 500 นะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คืออันดับ 4 ที่ผมจะแนะนำนั่นเองนะครับมาดู 5 อันดับกันก่อนเลยนะครับอันดับที่ 5 นะครับก็เป็นหุ้นที่อยู่ในหลืบ Healthcare ครับที่ผมบอกว่าอยู่ในหลืบเนี่ยเพื่อนๆดูครับนิดเดียวนี่เองนะครับ ONG นะครับ Organon นะครับเป็นหุ้นเพิ่งเข้า IPO นะครับอารมณ์เดียวกับ Moderna เลยนะครับเพราะว่าทำผลงานได้ดีนะครับเลยเข้ามาติดอันดับได้นะครับที่เพื่อนๆเห็นว่าเป็นหลืบแค่นี้นะครับ Market Cap เข้าประมาณ 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐผมถึงบอกเลยว่าที่กระดานนี้นะครับอย่างน้อยๆหัวตาราง 500 อันดับแรกนะครับก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งนะครับว่าใหญ่โตพอสมควรนะครับหุ้นที่เขาอยู่ในกระดานนี้นะฮะเขากระจายความเสี่ยงไปได้ดีกว่าบริษัทเล็กๆแน่นอนนะครับ Organon เป็นหุ้นที่ spin off มาจาก Merck ตัวนี้นะครับซึ่งบริษัทแม่ Merck เนี่ยนะครับ PE ยังน่าลงทุนเช่นกันนะครับนี่ครับ2ตัวนี้เขาเชื่อมโยงกันนะครับ ONG กับ MRK Organon นะครับเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะครับพวกยาต่างๆแต่ว่าเขาจะเน้นในส่วนของกลุ่มที่เป็นของผู้หญิงด้วยนะครับอย่างเช่นยาเกี่ยวกับผู้หญิงยาคุมกำเนิดยาเกี่ยวกับมดลูกแล้วก็เนื้องอกในผู้หญิงนะครับเจาะกลุ่มเป็นที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเน้นเกี่ยวกับผู้หญิงโดยตรงนะครับถ้าเป็นสุภาพสตรีนะครับยากลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่อาจจะคิดถึงเป็นลำดับแรกๆนะครับมาดูที่ผลงานกันเลยครับ Organon อยู่ที่ 33 เหรียญนะครับตรงนี้เป็น Max คือผลงานทั้งหมดที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเพิ่งเข้า IPO เมื่อเดือนพฤษภาคมนี่เองนะครับแล้วก็หุ้นก็ร่วงตกลงมาจนนี้ครับจะเริ่มกลับตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับใครที่ชอบเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนี้นะครับเกี่ยวกับหุ้นยาเพื่อสุขภาพแล้วก็ชอบลุ้นหุ้น IPO ด้วยนะครับแต่นี่เป็น IPO ที่ระดับ top นะครับ เพราะว่าแตกมาจากบริษัทระดับโลกอย่าง Merck ก็ IPO มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ต้องให้เวลาบริษัทนั้นค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ กว่าที่บริษัทนั้นจะโชว์ผลงานหรือราคาที่แท้จริงออกมานะครับ ความคาดหวังจะมากกว่าหุ้นโดยปกติที่เข้ามานานแล้วเป็นพิเศษนะครับ ข้อดีก็คือใครที่คิดว่ามันจะเติบโตและเข้ามาซื้อในราคาที่ 33 อีกหน่อยมันอาจจะไปราคาหลักร้อยหลัก 200 ก็ได้ กลับกันถ้าทำผลงานได้ไม่ดีก็ร่วงได้อย่างเช่นตรงนี้นะครับ Organon นะครับก็ไม่ธรรมดาครับ ประกาศผลงานไตรมาสล่าสุดสามารถทำได้เกินกว่าที่คาดหวังนะครับ ก็เลยทำให้หุ้นก็ขึ้นมาด้วยนะฮะนี่ครับระดับพันล้านนะครับหุ้น IPO ส่วนมากมันไม่ใช่ระดับพันล้านครับก็อย่างว่าครับสามารถติดใน S&P 500 ได้ขึ้นมาที่ 3.9 เป็น year over year นะครับก็ต้องให้เวลาเขาระดับหนึ่งนะครับที่จะทำให้ราคาขึ้นไปสูงได้นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับว่าถ้าชอบหุ้น IPO แล้วก็หุ้นที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งลองทำ watch list ศึกษาหุ้นตัวนี้ดูครับอันดับ 4 ผมข้ามไปนะครับมาที่อันดับ 3 ที่ถูกที่สุดอยู่ที่ sector เทคโนโลยีตรงนี้ครับเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆกับ STX นะครับ Seagate ที่เพิ่งรีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับนี่ครับเขาเป็นคู่แข่งกันนะครับก็คือ Western Digital Corporation นั่นเองนะครับโมเดลธุรกิจคล้ายๆกับ STX เลยนะครับ Western Digital เป็นเกี่ยวกับพวก Data Storage อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่ใช้เก็บข้อมูลดิจิทัลต่างๆ เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ขึ้นตรงกับกระแสของคริปโตเคอเรนซีนะครับเพราะว่าเขาใช้ตรงนี้ในการจัดเก็บข้อมูลต่างๆนะครับยิ่งการเก็บข้อมูลได้เร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีผลทำให้ขุดได้มากเท่านั้นนะครับอิงตามกระแสคริปโตเลยครับถ้าคริปโตมันลงนะครับก็มีผลทำให้ STX หรือ WDC ก็มีสิทธิ์ที่จะปรับตัวลดลงได้นะครับเขาก็มีอยู่หลายแบรนด์นะครับ4แบรนด์หลักๆเลยเป็นระดับโลกนะครับหาซื้อได้ง่ายนะครับเป็นยี่ห้อที่ดังพอสมควรนะครับเหมือนกับ Seagate นั่นเลยนะครับขับเคี่ยวกันมา 10 ปีที่ผ่านมาก็ 100% นะครับแล้วก็ 5 ปีที่ผ่านมาบวก 2% 1 ปี 47% year to date อยู่ที่ 3% นะครับไม่มีปันผลนะครับถ้าให้ผมแนะนำนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจเกี่ยวกับ Data Storage ผมแนะนำเป็น STX ดีกว่านะครับได้ราคาด้วยปันผลด้วยนะครับแล้วก็เติบโตด้วยนะฮะมาถึงหุ้นที่ถูกที่สุดเป็นอันดับ 2 นะครับก็คือหุ้นที่อยู่กลุ่ม Financial นะครับตรงนี้ครับในส่วนของที่เป็น Insurance นะครับประกันภัยอันดับ 2 ก็คือ Unum Group ตัวย่อว่า UNM PE อยู่ที่ 4 เท่าเท่านั้นเองครับเพื่อนๆถือว่าต่ำมากๆเลยนะครับทีนี้มาดูรายละเอียดหุ้นกันครับ Unum นี่ทำทุกๆประกันภัยเลยนะครับประกันชีวิตหลายอย่างทุกๆคนละภาพนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับจุดเด่นเขาคือนอกจากจะทำตลาดที่อเมริกาแล้วนะครับเขากระจายความเสี่ยงไปในอีก 2 ประเทศก็คือแคนาดากับโปแลนด์เองนะครับใครอยากกระจายความเสี่ยงไปต่างประเทศแคนาดาไปโปแลนด์นะครับโดยที่เป็นหุ้นประกันภัยต้องเป็น Unum เนี่ยแหละครับกลุ่มประกันภัยนะครับคือถูกทั้งหมดเลยนะครับอยู่ที่อยู่ใน S&P 500 แล้วก็หนึ่งในนั้นนะครับ Unum เป็นอะไรที่ดูน่าสนใจเช่นกันนะครับเพราะว่ายิวเขาอยู่ที่เกือบ 5% นะครับ เพราะว่าด้วย PE ที่ถูกขนาดนี้นะครับ กับราคาแค่ 24 เหรียญเองนะครับ ประกันชีวิตเป็นอะไรที่ยืนยาวอะครับ ยังไงมันก็อยู่คู่กับมนุษย์เราไปเรื่อยๆ แน่นอนนะครับ มนุษย์ก็กลัวความเสี่ยงทุกๆ อย่างนะครับ ปันผลเขานะครับ จ่ายติดต่อกันและขึ้นทุกๆ ปีมา 13 ปีติดเฉลี่ยอยู่ที่ 8.87 payout ratio นี่โอ้โหค่อนข้างที่จะมั่นคงมากๆนะครับ จ่ายไปแค่ 24%เท่านั้นเอง 1 ปีมานี้นะครับก็อยู่ที่ 47%นะครับ year to date นะครับอยู่ที่ 5%นะครับ ตอนนี้กำลังปรับตัวลงเรื่อยๆเลยนะครับ ตามภาวะตลาดนะครับ หุ้นประกันตอนนี้ก็ลงกันทุกตัวนะครับกำลังที่จะกลับตัวขึ้นมานะครับ จุดนี้นะฮะ ก็ตอนนี้อาจจะเป็นโอกาสให้เพื่อนๆเก็บหุ้นประกันนะครับ ใครที่ยังไม่มีหรือสนใจก็ลองพิจารณา Unum นะครับหรือทำ watch list ดูนะครับ และแล้วก็มาถึงหุ้นที่ถูกที่สุดในตลาด S&P 500 เลยนะครับ อันดับ1นะฮะ อยู่ใน sector Healthcare ครับ อยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ เป็นหุ้นที่เกี่ยวกับผู้ผลิตยานะครับ ชื่อว่าบริษัท Viatris นะครับ เป็นบริษัทที่รับผลิตยานะครับ ไม่ว่าจะซับซ้อนแค่ไหนนะครับ นอกจากผลิตยาแล้วนะครับ ก็ยังจำหน่ายยาเองด้วย ตัวยาก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ เนื้องอกวิทยาจักษุที่เป็นเกี่ยวกับสายตาโรคผิวหนัง HIV คือมีหมดเลยทุกอย่างนะครับ ที่สำคัญคือเน้นไปที่ตลาดจีนด้วยนะครับ น่าสนใจมากเลย แล้วก็พวกตลาดเกิดใหม่นะครับ โดดไปในตลาดใหม่ๆนะครับที่ยังไม่มีคู่แข่งมากนะ ดันตัวเองขึ้นมาทำให้ติดอยู่ในตลาด S&P 500 ได้นะครับ ทีนี้เราลองไปดูผลงานประจำไตรมาสกันดูว่าทำผลงานได้ดีหรือเปล่านี่ครับผลงานประจำไตรมาสนะครับทำได้เกินที่คาดหวังไว้นะครับ ระดับอยู่ที่ 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐบวกมา 67%นะครับเป็น year over year นะครับหนำซ้ำยังมีความสามารถในการที่จะลดหนี้ได้ด้วยนะครับ เพิ่มสินทรัพย์แล้วก็ลดหนี้มีการบริหารงานที่ดีนะครับ Viatris เพิ่งเข้าตลาดไม่นานมากเช่นกันนะครับ แต่ว่าเข้ามาเมื่อปลายปีที่แล้วประมาณเดือนพฤศจิกก็ตอนแรกก็เป็นหุ้นที่โด่งดังเลยนะครับ แล้วก็คาดหวังไว้มาก ข้อดีแล้วก็ข้อเสียของ IPO นะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าไม่ได้ตามที่คาดไว้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ นี่ก็ยังไม่สามารถที่จะกลับไปราคาที่ IPO ได้นะครับ แม้ว่าจะทำรายได้ในระดับพันล้านนะครับ แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่พอใจนะครับ บริษัทนี้จ่ายปันผลด้วยนะครับ อยู่ที่ 1.65%นะครับ เพิ่งจะเริ่มจ่ายปันผลมาแค่ 2 ครั้งเท่านั้นเอง ก็นี่ครับ เป็นหุ้นที่ถูกที่สุดในตลาด S&P 500 นะครับ ถ้าชอบก็ลองไปศึกษาดูนะครับ 4 ตัวที่รีวิวผ่านมานะฮะเอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงพระเอกของคลิปนี้แล้วนะครับ อันดับ 4 ที่ถูกที่สุดในตลาด S&P 500 นะครับทำ watch list มาสักพักแล้วนะครับ อยากนำเสนอให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ว่าถ้า 5 ตัวนี้ถูกที่สุดเนี่ย ผมจะเลือกลงทุนตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ เป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่ม Consumer Cyclical นะครับ ก็คือหุ้นที่อยู่ตรงนี้ครับ เป็นหุ้นที่รับสร้างบ้าน PHM ครับ Pulte Group นะครับ หุ้นตอนนี้มีราคาอยู่ที่ 47.36 เหรียญนะครับ PE อยู่ที่ 5.19 เท่าเท่านั้นเองนะครับ เป็นหุ้นที่คาดหวังว่าจะเติบโตในอนาคตไปเรื่อยๆนะครับ Pulte Group นะครับเป็นบริษัทที่มีมานานแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อ 70 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็เป็นบริษัทรับสร้างบ้านนะครับที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของสหรัฐอเมริกาเลยนะครับมี sub-brand ต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Centex Divosta Del Webb นะครับเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นคุ้นหน้าคุ้นตามาบ้างแล้วก็ได้นะครับซึ่งณตอนนี้นะครับเขาสร้างบ้านแล้วก็ส่งมอบไปกว่า 750,000 หลังคาเรือนแล้วนะฮะปัจจุบันนะครับเป็นหุ้นรับสร้างบ้านใหญ่เป็นอันดับ 3 ของสหรัฐอเมริกาเลยนะครับดูจากอินโฟกราฟิกตรงนี้นะครับคือ 23 รัฐนะครับเขาครอบครองส่วนแบ่งทางการตลาดได้เยอะกระจายไปหลาย ๆ ภูมิภาคของสหรัฐอเมริกา ผมชอบ Pulte Group ที่เขามีการทำ R&D นะครับทำ Research เกี่ยวกับว่าความชอบของคนเป็นยังไง อย่างเช่นว่าคนยุค Millennial นะครับอยากได้บ้านหลังแรกเป็นยังไง ต้องการอะไรกับบ้านหลังนั้นบ้างนะครับรวมถึงที่อนาคตบ้านจะต้องเป็นแบบไหน ตอนนี้นะครับ Pulte Group ได้เน้นการสร้างบ้านที่เป็นอัจฉริยะนะครับบ้านที่ตอบโจทย์ด้วยระบบ Wi-Fi ต่างๆนะครับด้วยเทคโนโลยีให้ผู้ที่มาอยู่อาศัยได้สะดวกสบายนะครับแล้วเหมือนกับว่าจะเป็นบริษัทแม่แบบที่จะพัฒนาสินค้าที่เป็นบ้านนับจากนี้ให้เป็นเทคโนโลยีทั้งหมดเลยนะครับคือเหมือนจะทำให้บ้านมันฉลาดขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกสบายให้แก่ผู้อยู่อาศัยนะครับบ้านที่เป็น Smart Home Tech นะฮะก็ยังเป็นจุดขายของ Pulte Group ด้วยนะครับ Year to date 9%นะครับ1ปีที่ผ่านมาก็ 8%นะครับ5ปีที่ผ่านมา 139%นะครับแต่สิ่งที่ทำให้ผมสนใจหุ้นตัวนี้เป็นอย่างแรกนะครับนั่นก็คือ 10 ปีที่ผ่านมานะครับเขาทำได้ถึง 1,000%นะครับนี่มันเป็นระดับ Microsoft นะครับหรือแม้แต่ Home Depot นะครับค้าปลีกที่ขายอุปกรณ์บ้านนะครับแกร่งๆอย่าง Home Depot ก็ยังแค่ 800 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่สามารถที่จะเข้าหุ้น PHM ได้เลยนะครับต้องบอกตามตรงว่าเป็นช่วงขาลงนะครับถ้าหุ้นดีๆเนี่ยนะฮะขาลงให้รีบลงทุนนะครับเพราะว่าถ้าถึงคราวโมเมนตัมมันกลับมาเมื่อไหร่นะครับเขาจะปรับตัวขึ้นมาได้ดีมากๆนะครับปันผลที่จ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ 1.18% นี่เขาจ่ายยังไงบ้าง จ่ายและเติบโตมา 3 ปีนะครับมีช่วงที่เขาหายไปนะครับเพราะว่ามันมีวิกฤตเข้ามานะครับต้องการจะ save เงินนะครับเพื่อใช้ในยามฉุกเฉินนะครับเป็นบริษัทที่กล้าตัดปันผลนะครับแต่ให้อยู่รอดนะครับถ้ามองในแง่ดีพอกลับมาจ่ายปันผลนะครับก็มีการขึ้นปันผลที่เกือบจะ 10% ก็ถือว่าโอเคนะครับ Payout Ratio ตอนนี้ก็อยู่ที่ 7% เท่านั้นเองนะครับส่วนผลงานรายได้ประจำไตรมาสที่เพิ่งประกาศไปถึงแม้จะพลาดเป้าไปนะครับแต่ว่าก็โตขึ้นนะครับมีคำสั่งซื้อใหม่สุทธินะครับเพิ่มขึ้นถึง 28% นะครับหรือคิดเป็น 8,300 หลังคาเรือนนะครับมูลค่าการสั่งซื้อใหม่สุทธิก็เพิ่มขึ้น 19%แตะ 4,000 ล้านดอลลาร์ ยอดขายที่ปิดได้ก็เพิ่มไปอีก 22%เป็น 7,000 หลังคาเรือน ก็คือเหมือนว่าที่เสร็จเรียบร้อยส่งมอบไปแล้วทั้งหมดนะครับ รายได้จากการขายบ้านก็เพิ่มขึ้นอีกนะครับ เป็น 3,000 ล้านดอลลาร์นะครับ ซ้ำยังอัตรากำไรขั้นต้นของการสร้างบ้านนะครับ ก็บริหารได้ดีเพิ่มขึ้นอีก 26.6%แถมบริษัทยังประกาศการซื้อหุ้นคืนอีก 200 ล้านดอลลาร์นะครับ และยังจ่ายหนี้ลดลงเรื่อยๆนะครับ มีการเอากำไรมาหักลบจ่ายหนี้ด้วยนะครับ ถ้าเรามาดู e a r n i n g นะครับ ก็เป็นบริษัทที่ได้ระดับพันล้านต่อไตรมาสทุกๆไตรมาสเลยนะครับ ตั้งแต่ปี 2016 เป็นระดับ 1,000 ล้านต่อไตรมาสนะครับ จนถึงปี 2021 นี้ก็เป็นประมาณ 3,000 ล้านต่อไตรมาสเรียบร้อยนะครับกลับมาดูที่ราคาหุ้นของ PHM นะครับ ก็เฮ้ยถ้ามันดีขนาดนี้แล้วทำไมราคามันไม่ไปไหนนะครับทำไมราคามันถึงเป็นขาลงขนาดนี้นะฮะ ราคาหุ้นลงนะครับก็คือผู้ถือหุ้นขายหุ้นออกไปนั่นเองนะครับ ทีนี้ทำไมนักลงทุนถึงขายหุ้นออกไปนะครับ มันมีปัจจัยเกี่ยวกับราคาบ้านนะครับ ปัจจัยเกี่ยวกับราคาของที่จะซื้อมาสร้างบ้านในอุปกรณ์ทุกอย่างมันแพงขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าโมเมนตัมการสร้างบ้านตอนนี้นะครับถือว่าเป็นขาลงนะครับณตอนนี้นะครับ ตัวเลขที่ออกมาเกี่ยวกับความต้องการนะครับเกี่ยวกับราคาค่าเช่าบ้านอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนมากมันจะดีสลับร้ายนะครับ แต่จะอิงในส่วนของที่กังวลนะครับ ก็คือเป็นทางด้านลบมากกว่า นี่คือน่าจะเป็นปัจจัยระยะสั้นของช่วงปีนี้นะครับทำให้ราคาหุ้นยังไม่ไปไหนนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นข้อเสียของหุ้นนี้นะครับก็คือเป็นหุ้นที่อยู่ใน consumer cyclical นะครับก็คือเหมือนคล้ายๆเป็นหุ้นวัฏจักรที่อิงกับเศรษฐกิจ ก็คือเป็นหุ้นที่ค่อนข้างอ่อนไหวต่อวิกฤตใหญ่ๆนะครับก็เนี่ยฮะอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมา ถ้าไม่มีโควิดนะครับมั่นใจเลยว่าหุ้นนี้จะไม่ใช่ราคานี้นะครับนี่ครับมันกำลังขึ้นมาได้ดีเลยนะฮะมันตกลงตรงช่วงโควิดนะครับก่อนที่จะเริ่มปรับตัวได้ดีนะครับแล้วก็ตั้งแต่จุดนี้นะครับเดือน 5 เดือน6เนี่ยนะครับก็เริ่มจะมีความกังวลเข้ามาทดแทนนะครับเงินเฟ้อนี่สำคัญเลยนะครับราคาบ้านของต่างๆนะครับให้ดูตัวอย่างหนึ่งนะครับเห็นภาพเลยนะครับที่ว่าอ่อนไหวต่อวิกฤตนะครับ IPO มาหุ้นสร้างบ้านนี่เป็นหุ้นที่ทำได้ดีมากๆจนมาถึงวิกฤตซับไพรม์นะครับวิกฤตอสังหาก็ร่วงลงไปเลยครับใช้เวลานานมากนะครับเพราะว่าตรงนี้ต้องบอกว่าหนักจริงๆนะครับกว่าเขาที่จะแก้หนี้กว่าที่จะสร้างขึ้นมาได้นะครับค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนวิกฤตโควิดนะครับเพิ่งขึ้นมาได้นะครับก็หุ้นนี้ครับมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับแต่ข้อดีนะครับถ้ามองกันไปยาวๆผมว่าหุ้นนี้เป็นหุ้นที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับถ้าพูดถึงอสังหาอเมริกามันจะไปได้อีกยาวอยู่แล้วนะครับยังมีอะไรให้เล่นได้อีกเยอะนะครับแล้วก็เขากระโจนสู่การที่จะเป็น smart home แล้วนะครับบ้านเทคโนโลยีสำหรับอนาคตก็คือคาดการณ์ว่าเราจะก้าวเข้าสู่เทคโนโลยีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแม้แต่ที่อยู่อาศัยนะฮะหุ้นนี้นะครับราคาแค่47 เหรียญเท่านั้นเองนะครับผมไม่รู้ว่าราคามันจะลงไปสุดที่เท่าไหร่นะครับแต่มั่นใจเลยว่าเมื่อกลับตัวขึ้นมาได้แล้วนะครับราคามันไปแน่ๆนะครับเพื่อนๆก็เห็นมาแล้วนะครับที่วิกฤตใหญ่ๆ2อันนี้นะครับถ้าเขากลับตัวมากำไรแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นธุรกิจที่จะอยู่กับเราไปจนเกษียณแน่นอนเพราะว่าอสังหาอเมริกานี่มันใหญ่ มากๆ ก็เป็นหุ้นที่ watch list มานานแล้วครับ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ลงนะครับ ก็ไปลงหุ้นตัวอื่นซะก่อนนะครับ 5 ตัวที่ถูกที่สุดตอนนี้ที่กล่าวมาที่อยากลงทุนที่สุดก็คือ PHM นะครับยังมีต่อ part 2นะครับเพื่อนๆ part 2นั้นจะเป็นหุ้นที่ถูกนะครับที่ผมเพิ่งรีวิวเมื่อตอนต้นคลิปนะครับจะเลือกมาหุ้นที่น่าลงทุนนะครับเฉพาะที่เป็นสีเขียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวยังไม่บอกว่าหุ้นอะไรบ้างนะครับแต่แง้มๆว่าหนึ่งในหุ้นนั้นที่จะรีวิวนะครับก็คือหุ้น Lockheed Martin นั่นเองนะครับที่ PE อยู่ที่ 12% เท่านั้นเองนะครับถูกมากๆช่วงนี้ก็คือเพื่อนๆโอ้โหหลายคนเลยนะครับเพราะว่าหุ้น Lockheed Martin นี่ผมเคยรีวิวไปหุ้นที่ซื้อด้วยนะครับเพื่อนๆหลายท่านก็ซื้อตามนะครับแต่ว่าหุ้นตอนนี้นะฮะปรับตัวลงค่อนข้างเยอะมันเกิดอะไรขึ้นกับหุ้น Lockheed Martin นะครับยังน่าลงทุนอยู่หรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นจะขายออกไปดีไหมนะครับหรือว่าจะ keep ต่อไปนะครับนั้นลงทุนไปรู้อะไรมานะครับทำไมถึงขายออกอะไรขนาดนี้นะครับ Lockheed Martin นะครับไม่พลาดแน่นอนนะครับก็ติดตามคลิปหน้านะครับคลิปหน้ารับรองมันแน่นอนครับเป็นหุ้นดีเลยแหละนะครับแล้วก็หลายตัวในนั้นก็คือผมลงทุนด้วยนะครับก็เลยเอามาพูดได้ว่าหุ้นเหล่านั้นนี้จะต้องเป็นหุ้นที่ดีพอสมควรนะครับโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิป part 2นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ